สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวม Bitcoin ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับ <laughs> ก็ ก่อนอื่นนะหายกันไปนานนะครับ เพราะว่าผมติดธุระเรื่องบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่งจะเคลียร์ของเสร็จนะ ย้ายเข้าบ้านใหม่ แล้วก็เพิ่งจะเคลียร์เสร็จ จริงๆยังไม่เรียบร้อยดีเลยนะ ไอตัวฉากในห้องทำงานพวก green screen อะไรก็ยังไม่ได้เซตเลยนะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็เอ่อ ก่อนอื่นเนี่ยกราฟตรงนี้นี่กราฟนี่ กราฟพวกนี้นี่คือตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงที่หายไปล่าสุดนะ ก็น่าจะเป็นคลิปล่าสุดที่ลงแล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะ ก็เรามาดูอ่าเท้าความหลังก็จะเห็นว่าอ่ามีมีช่วงอ่า กลางกลางกรกฎาใช่ไหมปลายปลายกรกฎาก็ยังมีการปรับฐานแล้วก็เริ่มเริ่มปรับตัวขึ้นมานะครับ ช่วงนั้นมีช่วงหนึ่ง ดีดขึ้นมาแล้วก็มาติดอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน นะครับ แล้วก็ย่อเล็กน้อยแล้วก็ก่อนจะเบรกขึ้นมาแล้วก็พุ่งกันขึ้นไปไปแตะแถวๆประมาณ ห้าหมื่นถึงห้าหมื่นสามพัน ได้มั้งใช่ไหมแถวๆนั้นประมาณนั้น ห้าหมื่นสองพัน ห้าหมื่นสามพัน นะครับ แล้วก็ โดนทุบกันลงมานะมาปรับฐานระยะสั้นนะครับ ก็ มาปรับฐานตรงจุดที่มันเคยเป็นแนวต้านตรงนี้พอดีเลยนะแถวๆ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมีมีหลังจากลงมา retest แล้วก็ rebound กลับขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่าอ่า จากฐานเดิมตอนแรกในภาพใหญ่ที่มาปรับกันอยู่แถวๆประมาณ สามหมื่น กว่าเนี่ย สามหมื่นสี่พัน ถึง สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสองพัน อะไรก็ว่าไปเนี่ยก็มีมีการขยับขึ้นมานะครับมามาใช้ฐานตรงนี้แทนแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการยกยกยก low ขึ้นนะครับก็อยู่แถวๆ สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน แล้วจากนั้นก็ขึ้นไป test ตัวแนวต้านก็อ่าแนวต้านที่โดนทุบมาแถวๆประมาณ ห้าหมื่นสี่ร้อย ถึง ห้าหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบ อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็อ่าเบรกขึ้นไปได้นะพอหลังจากเบรกไปเนี่ยนะครับหลังจากเบรกไปมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่ อ่า ก็เรียกว่าเบรกขึ้นไปแล้วทำหน้าเหมือนจะแบบ เหมือนจะแบบ volume มันหายแต่ไม่ได้มีแรงขายนะแต่แค่ volume มันยังไม่ค่อยมีแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มามาดันกันขึ้นไปอีกทีก็อ่าช่วงอ่าวันที่สิบห้า นะครับประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับก็ดีดขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าถึงกับเป็น all time high ไหมผมอ่าก็ยังนะยังนะเพราะว่า all time high ล่าสุดน่าจะเป็นอยู่ประมาณ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย กว่าๆนะครับถือว่ากลมๆก็ หกหมื่นสี่พันเก้าร้อย อะไรประมาณเนี้ยนะแล้วก็ ตอนเมื่อวันที่สิบห้านี่มันแค่อ่าขึ้นไปประมาณ หกหมื่นสองพันเก้าร้อย แต่ถามว่าเป็นเรื่องที่ดีมันก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะที่มันที่มันแบบอ่าหลังจากช่วงที่แบบทุกคนน่าจะทนกันมา <laughs> สักสักระยะบางคนก็อาจจะออกบางคนก็อาจจะไปเล่นสั้นนะแต่มันก็ใช้เวลาถือว่าถือว่าก็ใช้เวลาพอสมควรแต่ไม่ถึงกับนานมากนะครับก็ดึงกลับขึ้นมากันได้แล้วก็ตรงนี้มันจะมีแนวต้านอีกแนวนึงนะนะครับก็คือเป็นแนวต้านที่เป็นไฮเดิมนั่นแหละอยู่แถวๆประมาณ อ่าผมตีเฉลี่ยก็อ่า ห้าหมื่นแปดพัน นะครับถึงประมาณ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตกราฟมันก่อนนะผมก็ยังไม่ได้อัปเดตเลยกะว่าเออเนี่ยเข้ามา อ่ะเซตคอมเมื่อกี้ยังงงๆกับ โอ บี เอส อยู่เลยว่าเสียงไมค์มันไม่ติดนะครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวปรับ ปรับอัปเดตกราฟนิดนึงตรงนี้เบรกไปแล้วนะก็เปลี่ยนมาเป็นอ่าขยับฐานนะครับขึ้นมาเป็นแนวรับนะครับเปลี่ยนมาเป็นแนวรับแทนแล้วก็ อ่าใช้เป็นฐานแนวรับในระยะ ระยะสั้นถึงระยะกลางแล้วกันนะครับ อยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสองร้อย นะครับถึงประมาณ ห้าหมื่นสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับที่ต้องลุ้นก็คือไอ้ตัวไฮเดิมนี่แหละนะครับแต่โดยรวมเนี่ยผมมองว่ามันก็ภาพรวมยังมีโอกาสไปต่อได้นะจริงๆจริงๆตอนกลับขึ้นมาแตะสองล้านอีกรอบหนึ่งก็น่าจะมีหลายๆท่านเขาอัปเดตกันไปหมดแล้วเนาะลุงโฉลกเองก็ก็มีออกมาพูดนะครับใน ในไม่แน่ใจว่าอ่าในคลิปของเขาออกมาได้ไหมผมเห็นผมเห็นถามอีกกับอีกอ่ะมีลงกันไว้แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูเหมือนกันนะครับก็ก็ลองไปไปตามมุมมองกันดูเนาะนะครับสำหรับคนที่อ่าอ่าเป็นสาย Elliott Wave หรืออะไรเนี่ยก็ลองไปดูกับลุงโฉลกดูนะครับทีนี้ลองมาดูถอยถอยออกมาดูในภาพใหญ่กันบ้างนะครับในใน time frame week เนี่ยจะเห็นได้ว่าช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการปิดบวกต่อเนื่องมาเรื่อยๆเลยนะครับก็ถือว่า อ่าระยะสั้นอาจจะมีการพักบ้างหรือหรือมีการเทขายลงมาบ้างแต่พอเราถอยมาดูในภาพใหญ่เนี่ย นะครับก็ถือว่าอ่า volume ในฝั่งแรงซื้อเนี่ยก็ค่อนข้างมาหนาพอสมควรนะเพราะงั้นเนี่ยโอกาสที่มันน่าจะเบรก ไปต่อไปทำ all time high ใหม่ได้เนี่ยก็มีค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันก่อนนะครับตรงช่วงนี้เนาะทีนี้อ่าใครที่เก็บของมาแล้วอะไรไปแล้วพวกนี้ก็ก็ถือลุ้นกันไปได้แหละแต่ว่า อ่าใครที่เล่นสั้นก็อาจจะอาจจะมีไม้ที่อาจจะต้องแบ่งเก็บกำไรกันบ้างเพราะว่าเผื่อมันอาจจะมีการ retest ทุบอีกรอบนึงนะครับก็อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงล็อกกำไรกันไว้บ้างนะครับส่วนใครที่ยังไม่มีของเลยนะครับไม่ได้เก็บของเลยแล้วก็มาเห็นจังหวะแบบเฮ้ยมันมันมันจะมันจะ all time high แล้วเนี่ยนะครับงั้นรีบโดดเข้าไปเลยดีไหมเนี่ยอันนี้อาจจะต้องระวังก่อนนิดนึงนะเพราะว่าอ่า คือมันเป็นจุดที่เขาเรียกว่าราคามันค่อนข้างดีขึ้นมาสูงแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีโอกาสไปต่อได้แต่ตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่จุดเข้าที่ดีเท่าไหร่นะครับเผื่อเข้าแล้วย่ออย่างเงี้ยเราจะเราจะเสียโอกาสนะครับแต่ว่า เอ่อมันตลาดมันเอาแน่เอานอนไม่ได้บางทีมันโฟโม่ก็ไปเลยอาจจะไม่ย่อเลยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะก็แล้วแต่แหละขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่กับแต่ละท่านแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็คำนวณความเสี่ยงเราก็บริหารอ่า บริหารไอตัวไม้แต่ละไม้ที่เราจะทยอยเข้าไปให้ดีๆแล้วกันนะครับอย่า all in เนาะก็อาจจะถ้ากลัวว่ามันไม่ย่อก็แบ่งไม้เล็กๆเข้าไปก่อนนะครับถ้ามันเบรกได้มีการปรับฐานอ่าเราก็ไป ย่อยไปดูโครงสร้างมันถ้ามันมีการเบรกแล้วย่อยก low อีกเราก็ค่อยเติมไม้ไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับก็ไม่ต้องรีบเนาะเพราะเพราะงั้นเพราะงั้นถ้ามันจะไปต่อเนี่ยมันก็มี gap ให้เราเล่นอีกเยอะนะครับเพียงแต่ว่าอ่าอย่าเพิ่งรีบ FOMO แล้วก็แล้วก็อ่าใส่เงินเข้าไปโดยไม่ยั้งคิดนะครับเนาะประมาณนี้เนาะก็ภาพรวมโดยรวมก็ผมมองว่าวันนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ปิด week นี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสาม week ติดต่อกันถ้าปิดบวกก็ยังมองว่าระยะยาวก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับส่วนใครที่จะเข้าหาจังหวะเข้าใหม่เนี่ยอาจจะต้องรอดูตรงนี้นิดนึงนะถ้าถ้าเบรกแบบถ้ามันแบบเริ่มทำฐานเป็น sideway อะไรได้เนี่ยก็อาจจะหาจังหวะแบ่งไม้เข้าเป็นไม้เล็กแล้วก็ แล้วก็อาจจะ เอส แอล ไว้แถวๆประมาณประมาณสักถ้าหลุดมาต่ำกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ก็ถอยออกมาก่อนก็ตัดตัดเขาเรียกว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้วก็เดี๋ยวไปรอการ retest อ่าตรงจุดแนวรับอีกรอบหนึ่งอะไรก็ว่าไปนะครับหรือถ้ามันไม่ย่อมาเนี่ยแล้วแล้วไม้เล็กที่เราเข้าไปไปต่อได้มันมีการอ่าปรับตัวขึ้นไปแล้วหาจังหวะหาจังหวะที่มันย่อ retest ปรับฐานอีกรอบแล้วค่อยเติมไม้เข้าไปนะครับประมาณนั้นก็อ่ายังทันอยู่เนาะนะครับอย่าไปอย่าไปกลัวว่าตกรถนะรถมีหลายคันนะครับแต่เพียงแต่ว่าอ่าขึ้นเราขึ้นรถแบบปลอดภัยดีกว่านะครับผม ประมาณนี้เนาะก็อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆนะแล้วก็หลังจากนี้น่าจะทยอยมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ห้องเคลียร์อะไรให้มันลงตัวอีกนิดนึงในส่วนของไลฟ์ตอนกลางคืนเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวอาจจะอาจจะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าผมอาจจะไป อ่าไปไป ทำตัววิดีโอคอร์สที่เป็นอ่าอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับก็อาจจะใช้เวลานิดนึงเพราะงั้นเนี่ย อ่าก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามตัวที่เป็นอัปเดต อ่าผ่าน YouTube กับ TradingView ไปก่อนนะครับแล้วก็ในหน้าเพจเนาะประมาณนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเจอกันในอ่าคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ